กลับมาอีกช่วงหนึ่งครับของโรงพักระวังภัยนะครับผมยังอยู่กับคนที่ถูกหลอกหลายครั้งต่อหลายครั้งครับเจ็ดแปดล้านอย่างน้อยครับที่ควักเงินจากกระเป๋าไปซื้อพระปลอมๆมาทั้งหมดนะฮะ อันนี้คือของจริงนะครับที่ทางผู้ที่เรียกว่าตอนนี้เรียกว่าเป็นเซียนพระก็ว่าได้นะครับเก็บไว้อย่างดีครับแต่นี่คือสำหรับของปลอมนะครับท่านผู้ชมครับใส่ถุงนี้บอกว่าที่บ้านบอกมีหลายถังเลยทีเดียวที่ปลอมนะ ตกลงว่าทั้งหมดนี้โดนไปกี่ล้านแล้วครับ
ก็ ไม่ต่ำกว่าหกถึงเจ็ดล้านบาท
หกถึงเจ็ดล้านบาทนะฮะได้ความรู้มาเยอะไหมครับ
เพราะตอนนี้ เต็มมันจะล้นแล้วครับ
เต็มกำลังจะล้นนะฮะนี่ผมหยิบให้ท่านผู้ชมได้ชมสักชุดหนึ่งนะฮะ นี่คือนี่คืออะไรครับ
อันนี้คือเนื้อชินครับ
นี่คือ
อ่าอันนี้คือเนื้อชิน
ครับ
อันนี้คือเนื้อชินนะครับ
อืมปลอมทั้งหมดเลย
ครับ
ดูไงฮะ
คราบไข
ครับ
ของแท้เนี่ยก็จะเหมือนกับคนเรามีฝ้า
ครับ
มีฝ้าขึ้นขึ้นตามตัว
อืม อืม
แล้วฝ้าเนี่ยจะขึ้นเนี่ยจะออกเอ่อเหมือนกับปีกแมงทับ
ครับ
สังเกตได้ดีถ้าที่บ้านมีสังเกตได้นะครับ อันนี้คือของที่เขาเรียกว่าพระตกรถ
ของแท้เท่าไหร่แล้วปลอมเท่าไหร่นะ
เอ่อถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าพระร่วงหลังรางปืน
ครับ
นะครับ
อืม
ถ้าพระร่วงหลังรางปืนเนี่ยมันแบ่งออกเป็นชิ้นเขียวกับชิ้นเงิน
ครับ อืม
ถ้าชิ้นเงินราคาหลายหลายแสนครับ
หลายแสนของแท้
ใช่ ของแท้ถ้าชิ้นเขียวก็หลายหลายหมื่น
อืม หลายหลายหมื่นครับ
ครับ เนี่ยครับ
เนื้อชินนะฮะ
ครับเนื้อชิ้นอันนี้คือเนื้อชิ้น
แล้วปลอมเนี่ยต้นทุนเท่าไหร่ฮะ
เอ่อต้นทุนตรงนี้ผมว่าไม่น่าเกินสัก ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท ปลอมเป็นหลายหลายแสน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ถ้าแท้หลายหลายแสน
ปลอมผ่านสายตาของเซียนพระ
เอ่อถ้าผู้ไม่รู้ผู้ไม่รู้
ครับ
อาจจะไปโดนใครการันตีว่าองค์นี้แท้เพราะ
อืม
เชื่อ
อืม
ถูกไหมครับเพราะเชื่อคนที่เขาบอกว่าเป็นเซียน
ครับ อืม
เป็นกูรู
ครับ
ก็โดนนะครับ ก็โดน
โดน
ใช่ครับ
เซียนพระตัดราคาได้ไหม
ได้ครับ
ขึ้นนะ
อยู่กับใครครับ สมมติอยู่กัน
ขึ้นอยู่กับสังกัดอีก
ใช่ครับสมมติอยู่กับนายแป๊ะ
อ่า
อาจจะห้าหมื่นแสนหนึ่ง
อ่า ถ้าอยู่ในคนคนหนึ่งของสมาคมที่แกะดำอืม
แต่ถ้าอยู่กับเซียนแป๊ะ โอ้โหผู้ยิ่งใหญ่
อืม
ในวงการรู้จักก็เป็นล้านนะครับ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
อ่ะเหรียญปลอมไงฮะ
โอ้โหเหรียญ เหรียญนี่ปลอม ง่ายสุดเลย
อืม
ก็คือปั๊มเอา อย่างเช่นสมมุติทางวัด
ครับ
เขาบอกว่ารุ่นนี้พิมพ์นี้ทำแค่
อืม ครับ
สามหมื่นองค์
อืม
ผู้หวังดีลูกศิษย์ก็ดีหรืออะไรก็ดีก็เพิ่มมาอีกหมื่นองค์สองหมื่นองค์
ครับ
เผื่อเก็งกำไร บางครั้งยังไม่เข้าพิธีเลยกำลังสวดอยู่ในโบสถ์
อืม ออกมาแล้ว
มีขายในตู้แล้ว
อืม
แต่พระยังสวดอยู่ท่านทำพิธีอยู่มีครับ
เอาแต่ แต่ก็ปลอมมาจากของแท้
บล็อกเดียวกัน
บล็อกเดียวกันใช่
แต่แปลก ถ้าผ่านพิธีปลุกเสกพุทธาภิเษกเทวาภิเษก จะเหมือนกับว่ามีการสวดรับในโบราณท่านบอก จะมีพลัง
ครับ
เหรียญเหลินจะดูสง่าแล้วมีตำหนิ
อืม
แต่พอเหรียญที่ไม่ผ่านพิธี สักระยะหนึ่งเหรียญบวมอย่างนี้ครับจะอืด จะบวมเขาเรียกเหรียญพอง
ไม่ใช่แต่ว่าลักษณะของคนที่ปลอม การปลอมเนี่ยก็คือบล็อกเดียวกันพิมพ์เดียวกันแบบเดียวกัน
อย่างสมมติว่า
ลูกศิษย์เหมือนกับเอาสมมติปั๊มมาสองหมื่นองค์ลูกศิษย์บอกอ่ะแอบปั๊มอีกสักหมื่นองค์
อย่าง อย่างสมมติว่าท่าน
อืม
ผมเป็นเจ้าของโรงงานผลิต
ครับ
ปั๊มเหรียญพวกนี้ท่านจ้างผมผลิต
ครับ
ผมก็มีลูกศิษย์บ้างบอกเผื่อผมหมื่น
อืม
แต่ทางหลวงพ่อไม่
ก็แบบเดียวกันพิมพ์เดียวกันแบบเดียวกัน
ถูกบล็อกเดียวกัน
อ๋อ
หลวงพ่อไม่รู้
จะดูยังไงฮะว่าปลอมไม่ปลอม
ก็ถึงเวลาปุ๊บเหรียญจะบวมอย่างนี้ครับ
บวมเพราะอะไรฮะ
ไม่ได้ผ่านพิธีการปลุกเสกและแปลก
อืม
เนื้อขนาดมาจากบล็อกเดียวกันพิมพ์เดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมด
อืม
จากแท่นพิมพ์อันเดียวกัน
อืม
กลายเป็นว่า เนื้อนี่จะออกเอ่อทองแดงขุ่นๆแล้วเหรียญบวมบางองค์ขึ้นขี้กลากขี้กลาก
อ้าวถ้าเกิดอย่างที่คุณแป๊ะบอกว่า ยังไม่ทันมีเลยยังไม่ทันปลุกเสกเสร็จเลยในตู้มีเรียบร้อยแล้ว
มีขายแล้ว
อย่างนี้ก็ยังไม่ทันบวมอย่างนี้จะดูไง
ใช่ครับ ตรงนี้แยกไม่ออกใหม่ๆแยกไม่ออก
แยกไม่ออกเลย
แยกไม่ออกครับใหม่ๆแยกไม่ออก
แสดงว่าคุณแป๊ะตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ก็เพราะว่าอย่างนี้แหละ
ตอนนี้ก็เป็นถุงนะครับ
<laughs> อ่ะดินปลอมไงฮะ
เนื้อดิน คือปลอมง่าย
อืม
ก็ใช้ดินธรรมดาเนี่ยแหละ
ครับ
ครับทีนี้เนื้อดินเวลาปลอมเนี่ยสมัยโบราณเนี่ยเขาจะเอาหน้าลง
อืม
กดบล็อก
ครับ
และเวลาหยิบ จะใช้นิ้วหยิบ
อืม
เพราะฉะนั้นมักจะเห็นพระ
นี่คือของแท้
ใช่ครับหลังองค์พระเนี่ยจะเป็นรอยหยิบ
มีรอยนิ้ว อืม
รอยหยิบนิ้ว
ครับ
สมัยโบราณ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็น ผงสุพรรณผงสุพรรณเนี่ยนะจะมีติ่ง
อืม
เขาก็จะใช้จิบ อย่างนี้ขึ้นมา
อืม อืม
ใช้หยิบอย่างนี้ขึ้นมาก็จะเป็นรอยเนื้อ เนื้ออุ่มๆเนื้อตุ่มๆ
ถ้าผมเป็นคนร้ายผมได้ยินอย่างนี้ผมก็ทำได้ หยิบให้ไปรอยนิ้วมือ
ขอขอโทษนะครับแต่ทำแล้ว
อืม
ดินสมัยนี้ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่เดือนกับสมัยโบราณต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม อืม
ครับต่างกันโดยสิ้นเชิง
มีวิธีการปลอมไหมที่ทำให้เหมือนดินโบราณให้ได้
มีครับก็เข้าตู้อบไมโครเวฟเข้าตู้เดี๋ยวนี้โอ้โหเยอะมาก
นี่มีสารพัดวิธีเลย
ครับพระท่านอยู่สงบสุขเอาพระท่านไปอบซะ
อืม อ่า
แล้วคนที่ทำเนี่ยอีกหน่อยก็ต้อง มีอันเป็นไปครับเพราะว่าคนที่มาบูชา
อืม
ของจริง
ครับ
เงินจริงใช้ได้ตามกฎหมายแต่เขาได้เศษหินเศษดินซึ่งท่านเจตนาทำเนี่ย
อืม
ผมว่าพวกท่านเลิกเถอะครับ
ครับ
คนที่เขาได้พระไปเนี่ยเขาเสียเสียใจ
แสดงคุณแป๊ะกำลังจะบอกกับท่านผู้ชมว่าถ้ายังไงก็ตาม คุณมีโอกาสเจอของปลอมแน่นอน
เยอะมากครับเยอะมากครับ
ของจริงสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วของปลอมคุณคิดว่าจะเสี่ยงสักกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าในร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆ เออถ้าในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยของเก๊อยู่ประมาณสักเก้าสิบอะครับ
เก้าสิบสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เรียกว่าเป็นของจริง
ใช่ครับ จริงครับแล้วของแท้เนี่ยผมบอกได้อยู่กับชาวบ้าน
ครับของจริง คิดว่าราคาราคาดินเนี่ยราคาดินเนี่ย
ของแท้ของจริงอยู่กับชาวบ้าน
ประมาณเท่าไหร่
แพงที่สุดในโลกครับดินเมืองไทย
แพงที่สุด ในเมืองไทย
ใช่ครับองค์แค่นี้ครับ
ครับ ทำได้ถึงกี่ล้าน
องค์แค่นี้ครับ สิบยี่สิบล้านครับองค์แค่นี้ครับ
อืม
นิดเดียวครับ
นี่จึงเป็นช่องโอกาสหนึ่งที่ทำให้กลุ่มพวกนี้เนี่ยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เหรียญดิน ชินอ่าชินนี่ก็บอกไปแล้วนะครับวิธีการปลอมเมื่อกี้สักครู่นี้บอกว่า
จิน ครับอ่า
ตกรถคืออะไรฮะ
ตอนนี้พระ <laughs> เขาเรียกว่าพระอย่างนี้เขาเรียกพระตกรถ
ครับ ยังไงครับ
ผมว่าท่านท่านผู้ชมเคยเคยเคย เคยพบนะฮะนั่งทานข้าวอยู่ก็ดี นั่งทำงานอยู่ก็ดีก็จะมีคนเดินมาถึงช่วยผมด้วยผมตกรถมาจากที่โน่นที่นี่แต่ผมมีของอย่างเนี้ย
อืม อืม
พันสองพันห้าร้อยพัน
อืมขอหน่อย
แล้วท่าน แล้วท่านก็ดูปุ๊บเฮ้ย
อืม
เขาเรียกรู้มากเสียมาก
ครับ
อย่างผมเนี่ยเขาเรียกว่าอยากจะได้เฮ้ยมันถูกตังค์ดี
อืม
ห้าห้าร้อยพันผมก็เอาแต่เก๊หมดนะครับก็เรียกพระตกรถ
อืม อืม
จะกลับต่างจังหวัดจะกลับบ้านไม่มีตังค์กินข้าวพระ
แก๊งพวกนี้มีเยอะไหมครับ
อ๋อเยอะครับ
ในเมืองไทย
บางทีเรากินข้าวเนี่ยมาแล้ว
อืม
ช่วยผมด้วยผมหิวข้าว
อืม
ผมขอเงินกินข้าว
เขาจะดูคนลักษณะไหนอย่างผมไม่ไม่ไม่ได้ห้อยพระเลยแต่ว่าอย่างคุณแป๊ะเนี่ยโหพระเต็มคอเลย
อ๋อ นะฮะ
ใครมีโอกาสตกเป็นเหยื่อมากกว่ากัน
เอ่อคนอย่างผมเนี่ยเยอะครับ เยอะครับเพราะเขาจะดูลักษณะ
เขาเขาเขาจะมองดูแล้วโอ้โหนี่มีพระเยอะแสดงว่า
อ่าใช่ใช่ชอบพระ
ชอบพระแน่ๆก็เลยรีบเข้าไป
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เขาจะเลี่ยงตำรวจ
ครับ
เขาไม่กล้า
ทำไมฮะ
อ่า
ตำรวจดูพระไม่เป็นหรอผมว่า
เอาเปล่าแต่เขาไม่กล้าเสี่ยง
ครับ
เพราะมันถือว่าเป็นการฉ้อโกงหลอกลวงเขาไม่กล้าเสี่ยง
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
ครับอ่ะ ดินชินผงแล้วก็เครื่องรางฮะ
เครื่องรางครับ
เป็นไงฮะ นี่ปลอมหมดไหม
เครื่องรางอย่างนี้เขาเรียกว่า หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ครับ
นครปฐม
อืม
เขาพยายามทำ เขาพยายามทำขึ้นมา
อืม
ให้เหมือนหลวงปู่บุญ
ครับ
ราคาแพงนะครับ
อืม
หลายตังค์ครับสวยๆอย่างนี้เนี่ย
ครับ
มันอาจจะเล่นกันถึงเป็นแสนนะครับ
อืม
ครับแต่ลงทุนเนี่ย ไม่กี่ร้อยไม่กี่สิบ
อืม
แต่ถ้าขายจริงก็อาจจะขายสองหมื่นสามหมื่น
ครับ
เนี่ยครับ
อืม
แต่ถ้าในวงการพระเครื่องที่เชื่อถือได้ อย่างนี้
อืม
หลายๆหลายๆหมื่นจนเป็นแสน นี่ครับ
มีผ่านตาเซียนพระเนี่ยเกี่ยวไหม เครื่องราง
มีครับ
อืม
เซียนพระนี่บางคนชอบเครื่องรางตะกรุดเบี้ยแก้อย่างนี้เขาเรียกว่าเบี้ยแก้
ครับ
ครับบางคนชอบมีดหมอ
เขาก็จะสะสม
อ่าจะสะสมเนี่ยครับแต่ต้องดู
อืม ครับ
ที่เห็นแดงๆส้มๆนั่นเขาเรียกว่า ชาติจะออกสีแดง
ครับ
ทางลักษณ์จะออกสีดำ
อืม
เขาก็จะ ใช้ชาติใช้ลักษณ์เนี่ย
อืม
ถักเสร็จแล้วก็จะเคลือบจะทาเอาอย่างนี้ครับ
อืม ครับ
แล้วเครื่องรางยังมีอีกมาเป็นปิดตาเป็นหนุมานเป็นอะไรเยอะแยะไปหมด
อืม
มีดหมอมั่งอะไรมั่งเยอะเยอะไปหมดนั่นคือเครื่องรางใช่ครับ
งาช้างอะไรต่างๆสารพัดอะไรนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
อย่างนี้ครับ
ครับ
และยังมี รูปหล่อ
อืม
รูปหล่อ หลวงพ่อเงิน
ครับ